สวัสดีครับ สำหรับในวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะเป็นการมา ศึกษาที่มาของสูตร ทางตรีโกณมิตินะครับต่างๆ สูตรเกี่ยวกับ ผลบวกมุมผลต่างมุมนะครับโดยสูตรแรกที่เราจะศึกษาคือ สูตรนี้ครับ cos ผลต่างของมุม A กับ B ครับ สำหรับ cos ของมุม A ลบ B ก็จะเท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B เป็นแบบนี้นะครับ cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B คราวนี้ที่มาของสูตรนี้นะครับก็จะมาจาก วงกลม1หน่วยของเรานั่นเอง โดย เราก็จะสร้างมุม A กับมุม B นะครับ A ลบ B สมมติเราให้มุม A อยู่ตรงนี้ มุม A ก็หมายความว่าเราวัด มาแบบนี้นะครับขนาดเป็น A ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปก็สร้างมุม B ครับ มุม B สมมุติเราสร้างประมาณนี้ครับ มุม B ก็คือวัดมาแบบนี้นะครับขนาด B หน่วย อาจจะเป็น B เรเดียนหรือ B องศาก็ว่าไปนะครับ โอเคเราได้2มุมแล้วมุม A กับมุม B คราวนี้เราจะได้ว่า มุม ระยะของมุมตรงนี้นะครับระยะของมุมตรงนี้นะ มันจะชื่อว่ามุม A ลบ B นั่นเอง A ลบ B เพราะอะไรเพราะว่า A ก็คือหมุนไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราตัดส่วนนี้ออก มันก็จะเหลือส่วนที่เราต้องการคือส่วนนี้นะครับ การที่เราวัดหมุนไป เป็น A แล้วก็ตัด B ออก A ตัด B ก็เลยเป็น A ลบ B นะครับ เราได้ A ลบ B มาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาสร้าง เราก็จับมุมขนาดสีน้ำเงินเนี่ยมาสร้างให้เท่ากันเลย โดยมาสร้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ สร้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ให้มันยาวเท่ากันกับตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นมุมนี้ สร้างขนาด A ลบ B เหมือนกัน เพียงแต่ย้ายที่ มุมที่เราสร้างใหม่นี้ก็จะชื่อว่ามุม A ลบ B นะครับ โอเคนะครับ ส่วนโค้งตรงนี้ เป็นมุม A ลบ B ส่วนโค้งตรงนี้ก็เป็นมุม A ลบ B ครับ นี่คือวงกลม1หน่วย ต่อไปเราจะทำการ พิสูจน์สูตรข้างบนนี้ครับ สำหรับ จุดเริ่มต้นก็คือเราจะพิจารณา ระยะนะครับ พิจารณาระยะ หรือก็คือเส้นตรง AB เส้นตรง AB นะครับ AB ตรงนี้ เส้นตรงก็คือลากตรงๆไปเลยแบบนี้นะครับ ตรงๆ เส้นตรง AB เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีสักหน่อย เส้นตรง AB ตรงนี้นะครับ กับเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้นะครับ ให้เป็น AB และเอาเป็นจุด CD ก็แล้วกัน จุดนี้เป็น C จุดนี้เป็น D นะครับ AB CD เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD จะมีความสัมพันธ์กัน คราวนี้เส้นตรง AB เกิดจากเราวัดมุมส่วนโค้งตัวนี้นะครับ ให้มีขนาด A ลบ B ขณะที่เส้นตรง CD ก็เกิดจากส่วนโค้งตัวนี้ขนาด A ลบ B เหมือนกันกับตัวนี้ หมายความว่าส่วนโค้งสีน้ำเงินที่เราวาดตรงนี้นะครับ กับตรงนี้มันมีค่าเท่ากัน เมื่อส่วนโค้งเท่ากัน เราก็จะได้ว่าคอร์ดที่รองรับบนส่วนโค้งนั้นก็จะมีค่าเท่ากันเหมือนกัน จึงได้ว่า AB ยาวเท่ากับ CD นะครับ ก็จะได้อันนี้มา อันนี้เราก็จะใช้สูตรนะครับ A ตัวเนี้ยเป็นมุม A เนาะ มาจากมุม A มุมที่มีขนาด A หน่วย A เรเดียนหรือ A องศา คราวนี้ก็จะให้เป็นคู่อันดับนะครับ เราจะเขียนเป็นคู่อันดับ คู่อันดับ โดยคู่อันดับเนี่ยเราก็มีสูตรอยู่ว่า cos x sin y นะครับ ดังนั้นสำหรับจุด A ตัวนี้ cos ก็จะเป็น cos พิกัด x ก็จะเป็น cos ของมุม A เนี่ยพิกัด y ของจุดนี้ก็จะเป็น sin A เนี่ย cos อยู่ตำแหน่ง x sin อยู่ตำแหน่ง y ณ มุม A ก็ x มีค่าเป็น cos ของมุม A y มีค่าเป็น sin ของมุม A ขณะที่ b ตรงนี้ ก็จะเป็น cos b และ sin b นะครับ คูณดับ cos b sin b ตรงนี้นะครับ ตรงจุด C นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นคู่อันดับ ก็จะเป็นคู่อันดับ cos ของมุม แต่มุมมันยาวนิดหน่อย มุม A ลบ B cos A ลบ B และ sin A ลบ B โอเคนะครับ บนจุดใดๆ ที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย มันจะเป็นพิกัดที่ x กับ y เนี่ยมีความสัมพันธ์บางอย่าง x ก็คือ cos ของมุมนั้น y ก็คือ sin ของมุมนั้นนะครับ cos x sin y และสุดท้ายตรงนี้ครับ จุด D ของเราก็จะเป็น cos ของมุม อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลย ก็เป็นมุมศูนย์นั่นเอง เดี๋ยวผมให้เป็น 0 องศาก็ได้ cos 0 sin 0 โอเค จากสมการนี้นะครับ เราก็จะมาทำการตรวจสอบว่ามันจะให้อะไรเราได้บ้างนะ เส้นตรง AB เท่ากับเส้นตรง CD จากส่วนโค้งเท่ากันเลยทำให้คอร์ดเท่ากันด้วย เส้นตรง AB หายังไงคราวนี้ก็ใช้สูตรในเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ สูตรอันนั้นก็คือ เป็นผลบวกของกำลังสองของผลต่างของ x y นะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าไงดี อ่ะ AB นะครับ ระยะ AB ก็ square root x ลบ x กำลังสองบวก y ลบ y กำลังสองประมาณนี้ อ่ะ x ลบ x นะ x ลบ x กำลังสอง x ตัวแรกคือ cos a x ลบ x นะครับ cos a ลบ cos b กำลังสองบวก y ลบ y กำลังสอง y ก็คือ sin a ลบ sin b นี่นะครับ จากสูตร x ลบ x กำลังสองบวก sin ลบ sin กำลังสองเอ้ยบวก y ลบ y กำลังสองทั้งหมด square root ก็จะได้ระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนะครับ ซึ่งอยู่ในเรื่องภาคตัดกรวยก็จะเท่ากับฝั่งขวา CD คราวนี้ไปดู CD บ้างครับ CD ก็จะเป็น x ลบ x นะครับ x อันนี้ก็เป็น cos a ลบ b x ลบ x ก็จะเป็น cos 0 x ลบ x กำลังสองบวกเดี๋ยวขอเคลื่อนนิดนึง บวก y ลบ y y ก็จะเป็น sin a ลบ b ลบกับ sin 0โอเคครับ เดี๋ยวขอลดขนาดลงนิดนึง รู้สึกจะใหญ่เกินไปโอเคได้แล้วครับสำหรับสูตรเหล่านี้ก็มาจากสูตรนี้ครับ ถ้าเรายังจำได้ x 1ลบ x 2กำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะ เป็นสูตรสำหรับการหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุด จุดแรกก็เป็น x 1 y 1จุดที่ 2 ก็เป็น x 2 y 2นะครับ ทบทวนนะครับ ก็มาจากสูตรเหล่านี้ โอเคเราก็มาเช็คแล้วระยะทางจุด A กับ B ก็หาได้ตามสูตรซ้าย ระยะทางระหว่างจุด C กับ D นะครับก็เป็นสูตรขวามือนะครับ จากนั้นเราก็จะลองทำการคำนวณนะครับคำนวณดู ฝั่งซ้ายก็โอ้โหมีกำลังสองสมบูรณ์ด้วย เราก็จะลอง กระจายดูนะครับจากสูตรกำลังสองสมบูรณ์ มาเลยครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็ได้ หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง กระจายเสร็จแล้วครับวงเล็บแรกต่อไปวงเล็บ2หน้าลบหลังเหมือนกันก็เป็นหน้า กำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองครับ เสร็จสิ้นนี่คือฝั่งซ้ายนะครับรูทฝั่งซ้ายกระจายได้ประมาณนี้ รูทฝั่งขวาก็ลองแทนค่าดูก่อน cos 0นะครับสำหรับ0คือตรงนี้ cos คือค่า x x เป็น1ดังนั้นอันนี้กลายเป็น1ครับ sin 0 sin y y ตรงนี้เป็น0ดังนั้นอันนี้เป็น0ครับ อันนี้ก็จะเป็น cos a ลบ b ลบ1กำลัง2เราก็กระจายเลยครับ ก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองกลายเป็นหน้า กำลังสอง ลบ2หน้าหลัง สองหน้าหลังแต่คูณ1ได้เท่าเดิมเลยเหลือเท่านี้ บวกหลังกำลังสองนะครับก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ข้างหลังก็เป็นไซน์ลบ0ไซน์ลบ0ได้ ไซน์เหมือนเดิม นะมีค่าเท่าเดิมก็อันนี้ยกกำลังสองได้เลย a ลบ b ครับ แล้วก็ใส่รูทเข้าไปครับ ได้ประมาณนี้ จากนั้นเราจะทำการ รวบหรือรวมอะไรที่รวมกันได้นะ โดยใช้เอกลักษณ์ พีทาโกรัสนะครับก็คือ cos a กำลังสองบวก sin a กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ1ครับนี่เอกลักษณ์พีทาโกรัสนะครับ ดังนั้น cos a กำลังสองตัวนี้ก็จะบวกกับ sin a กำลังสองตัวนี้ได้1นั่นเอง ขณะที่ cos b กำลังสองตัวนี้บวกกับ sin b กำลังสองได้1เช่นกันครับ ไปดูซิได้อะไรบ้าง1บวก1เป็น2ลบ2 cos a cos b ลบ2 sin a sin b อ๋ออันนี้น่าจะบวกกันไม่ได้นะ ก็ติดไว้นะครับ ลบ2 cos a cos b ลบ2 sin a sin b ครับติดไว้ก่อน อันนี้ไปดูฝั่งขวาบ้างเหลืออะไร เราก็จะเจอกับ sin cos a ลบ b กำลังสอง A ลบ b แล้วก็ sin A ลบ b กำลังสองอ้าวเหมือนกับเอกลักษณ์พีทาโกรัสเลย ดังนั้นอันนี้บวกกันได้ 1 ครับ โอเค ก็จะ 1 ตัวนี้บวกกับ 1 ตัวนี้ก็จะได้ 2 เหมือนกัน แล้วก็ลบด้วย 2 cos ลบ2 cos ตัวนี้นะครับ ลบ2 cos A ลบ B ลบ B โอเคครับ อันนี้1บวก1เป็น 2 ครบถ้วน จากนั้นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเราก็จะมี square root เราก็ทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ ยกกำลังสองฝั่งซ้าย root หายไปเหลือ 2 ลบ 2 cos A cos B ลบ 2 sin A sin B ขณะที่ฝั่งขวายกกำลังสองเสร็จ root หายไปเหลือ 2 ลบ 2 cos A ลบ B ครับ จากนั้นเราก็จัดรูปนะครับ 2 ตัด 2 ฝั่งนี้เป็นลบย้ายมาให้เป็นบวก เป็น 2 cos A ลบ B ก็จะเท่ากับย้ายฝั่งนี้มาจากลบกลายเป็นบวก เป็น 2 cos A cos B แล้วก็บวกกับ 2 sin A sin B ครับ จากนั้นเราเห็นว่ามันมี 2 ทุกที่เลย แล้วก็เอา 2 มาหารตลอดนะครับ 2 ตัวนี้ก็หายไป เหลือแค่ cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ และนี่ก็คือที่มาของสูตร cos ผลต่างของมุม A กับมุม B ครับ